กระท่อมปลายนากับเสียงกลองยามวิกาล ในอำเภอหนึ่งของจังหวัดพัทลุงเมื่อราว 70 ปีก่อน กลางทุ่งนาที่โอบล้อมด้วยป่ารก มีหมู่บ้านชื่อว่า บ้านนาพราย ผู้คนใช้ชีวิตเรียบง่าย ชาวบ้านที่นี่มีอาชีพทำนา เล่นหนังตะลุง แกะหนัง ทำกลองและของบูชา สืบต่อมากันเป็นรุ่นๆ แต่ใกล้ๆกันกับหมู่บ้านมีกระท่อมปลายนาไม่มีใครกล้าเดินเฉียดเข้าไป กระท่อมนั้นเคยเป็นของตายัน นักตะลุงชื่อดังเมื่อ 50 ปีก่อน เขาเป็นผู้มีฝีมือฉกาจแต่มีนิสัยดื้อรั้น ไม่เชื่อฟังครูบาอาจารย์ ตายันได้ครอบครองกลองหนังผี เชื่อกันว่าสร้างมาจากหนังควายที่ตายวันเดือนดับ และเสกด้วยคาถามืด เพื่อให้เสียงกลองสะกดจิตผู้คน เมื่อเล่นคู่กับหนังตะลุงจะทำให้คนดูหลงใหลเหมือนโดนสะกด หลังตายันตายกระท่อมของเขาก็ถูกปล่อยร้าง แต่ทุกคืนพระจันทร์ดับ ชาวบ้านจะได้ยินเสียงกลองดังมาจากกระท่อม เสียงแหบพร่าปนเศร้า บางครั้งก็มีเงาของคนยืนดีดนิ้วให้ตัวหนังขยับกลางแสงจันทร์ ทั้งที่ไม่มีใครอยู่เลย ผู้เฒ่าผู้แก่จึงสั่งห้ามใครเข้าใกล้กระท่อมเด็ดขาด และห้ามเล่นหนังตะลุงในคืนเดือนดับด้วยเด็ดขาด แอมเป็นหลานชายของอดีตลูกศิษย์ตายัน เติบโตมากับเสียงตะลุงและความหลงใหลในศิลปะนี้ เขาหัดดีดหนังเล่นกลอง และขับลำเองได้ตั้งแต่ 12 ขวบ แต่ยิ่งฝึกก็ยิ่งฝันแปลก ฝันเห็นชายแก่หน้าดุถือกลองมาเคาะที่หน้าบ้าน เขาจะตื่นขึ้นพร้อมกับเสียงกลองในหัว วันหนึ่ง ขณะเดินกลับจากนาหลังฝนตกหนัก แอมได้ยินเสียงกลองมาจากกระท่อมร้าง แม้กลัวแต่เขากลับรู้สึกว่ามีแรงดึงดูดบางอย่างรั้งเขาให้เข้าไปใกล้ เขาพบรอยเท้าเปียกน้ำเดินวนรอบกระท่อม และกลิ่นยางไหม้สดๆที่ไม่ควรมีในบ้านร้าง ในคืนเดือนดับของเดือน12หมู่บ้านจัดพิธีเลี้ยงครูตะลุง แต่ปีนั้น พ่อครูป่วยงานจึงถูกยกเลิกแอมอยากแสดงผลงานเต็มที่จึงแอบไปที่กระท่อม เขาจุดตะเกียงและ กางฉากหนังตะลุงเล็กๆหน้าเพิงไม้เก่าๆนั้น ทันทีที่เขาเริ่มตี ฉาบ เสียงกลอง จากในกระท่อมก็ดังขึ้นแทน เสียงลมพัดเหมือนมีคนดีดสายหนังร่วมด้วยทั้งที่ไม่มีใคร แอมไม่ได้ตกใจเขากลับรู้สึกเหมือนได้รับพลังลี้ลับมาเสริม เสียง ขับลำของเขาดังพุ่งราวกับมีใครอีกคนมาช่วยขับจากในลำคอเดียวกัน สิ่งที่ติด กลับมาด้วย หลังจากคืนนั้น แอมกลายเป็นนัก ตะลุง หนุ่มที่เก่งผิดธรรมชาติทุกครั้งที่เขาเล่นหนัง ผู้ชมจะนิ่งเงียบราวกับต้องมนต์ ไม่มีใครขยับจนเสียงสุดท้ายของกลองจบลง แล้วทุกคนจะหลั่งน้ำตาโดยไม่รู้ตัว แต่ในคืนหนึ่ง พ่อครูที่เคยสอนแอมได้ฝันเห็นตายัน มาเฝ้าขวัญ เขาบอกว่าเด็กนั่นกำลัง ถูกผูกไว้กับกลองเหมือนข้า ถ้าเจ้ารักเด็กนั่นจงหยุดมันเสีย ก่อนที่เงาจะกลืนวิญญาณมันจนหมด พ่อครูไปตักเตือนแอม แต่เด็กหนุ่มไม่เชื่อเขากลับไปที่กระท่อมในคืนเดือนดับอีกครั้ง และในเช้าวันถัดมา เขาหายไป หลายปีผ่านไปกระท่อมนั้นก็ยังคงอยู่ และเสียงกลองยามวิกาลก็ยังดังมาในบางคืน ชาวบ้านที่ได้ยินบอกว่าเสียงนั้นเปลี่ยนไปมันเป็นเสียงของชายหนุ่มไม่ใช่ชายแก่เหมือนเมื่อก่อน ตำนานว่าไว้ คนที่เล่นกลองผีนั้นหากไม่รู้จักหยุดจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของมัน และเสียงกลองจะดังก้องอยู่ตลอดเวลา ไม่ใช่เพื่อให้ใครฟังแต่เพื่อย้ำเตือนว่าศิลปะที่ไร้ขอบเขตอาจกลายเป็นพันธนาการที่ไม่มีวันหลุดพ้นได้ นี่คือนิทานพื้นบ้านที่เล่าสู่กันฟังมาสมัยโบราณ ผิดพลาดประการใดขอน้อมรับ วันนี้ต้องลาก่อนอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ